สวัสดีครับ ว่างไงได้ไปเลยอ้วนแม่เอ้ยจ้ะพาเมียไปเที่ยวลาด กวนมันเด็กไง นี่ตีห้าเลยจัดว่า2 ชั่วโมงปลิดเลย ไม่ได้เหลือง เพิ่งมาถึงนี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เก็บไปเลยวนกันเลยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อน นัวนั่งกินมาถึงกินทันทีฮะ อีเมียน โอเคครับเดี๋ยวเร่งให้มา
ใต้โคนะ
โอเคครับมาเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไปเล่วนกันเลย น่าจะแค่ได้ตรง กำพลยัดปลาเมียไปเดียว
ตูดเนาะ
ไหนเดี๋ยววะ ตรงไหนเดี๋ยวดู มาแล้ว เด้อยู่เด้
เรียกดิ
พอ
เรียก
เด้อยู่หลังบ้าน ได้ยิน
ไอ้ได้วะ
ว่าอยู่หลังบ้านดิ
แกคือเรานอนน่ะ
มีลุ้นไหม ติดแล้วหนึ่งตัว ไม่ เลวน ฮะ เต็มตู้เย็นมาเลย ไม่เจ็บปลา
มูเนี่ยยังอ่ะในตู้เย็น
ไม่ งูลอยเล็กงูนะ ไม่ติดว่าเลย
ก็ลงอ้วนตัวใหญ่พี่เนาะ
ตัวเยอะพุ้ยเยอะ
ออกกันร้อยไปตาคืนนี้
เดี๋ยวกูก่อน
มันจะปูนเปียกมาเลย เนี่ยนำไปบอกกินข้าวมาลอยยิงบอกกุ้งข้าวละ ข้าวจะไม่มัดมาเลย โอ้
จริงที่ยากนี่ ติดแล้วมีติดเย็นอยู่ งัวอุ้ย ตกใจหนูงูวะ ร้อนนะกู ต้องไปสักวันก่อน เดี๋ยวอีเมีย โอ้เดี๋ยวอ้วนติด โอเคเดี๋ยว พาอ้วนไปจักวัดปลาก่อน มาลอยไม่ตีเนี่ย ไป ขอมาเร็วเจ้าดู ไม่ได้ตีกินหยัดไม่ได้เหลืองอย่างเงี้ย เนี่ยได้เราก็ทักเก็ตลูก ลาตัวได้เราก็เก็ตลูกอยู่ได้เหมือนกัน
ฮะ
อีกตัวเลย โอเคครับเนี่ยปลาตัวนึงเดี๋ยวติดได้ใจ ซึ่งก็อ้วนผมปลดไว้แล้วสร้างไว้ ก้าวว่าไปลอยวังไม้นะครับ รวมรัดกันไปเลยต่อเช้าทีเดียวเลย
ไม่เอามีดไปเหรอ
เอาไปก็ได้มี
เอามีดได้ไหม
ปลาไป โอเคครับเดี๋ยว ผมจะไปลอยวังไม้นะครับไฟนู่นนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยครับไปติดตามชม พื้นที่ที่ว่าผมจะไปลอยอวน
ช่วยไหม
ว่ามันพื้นที่ธรรมชาติขนาดไหนครับ
ช่วยไหม
ก็ไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ อะไรตัวไหมตัว เว้นตัวอย่างนั้นไป
เอ้ยเดียว
ก็เอ็กแม่นนะอีเมีย ถึงก็ รอชมพร้อมผมเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับว่า จะมีปลา มาติดอวนไหมติดว่างไหมนะครับก็รอชมพรุ่งนี้กันเลย ไป แค่ไปนะครับ ครับเดี๋ยว มาเลยครับมาตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะก้าวไปทางนัวยานัว เกกำนะครับหยิบไปกันเลยครับ แล้วว่างเดี๋ยวผมลอยล่างบ้านวันนี้ ไม่ใช่ว่าปนุปนี้โอ้ตัวใหญ่เพ่เห็นวันนี้ แต่ว่ามันไม่ติดนี่จะโตเลย คือว่าอ้วนผมมันนั่นเดี๋ยวอ้วนมันติดดีอยู่กับยาคือว่าอ้วนผมมัน
โอ้
ตามมาเลยครับ หญ้านี่นะครับบาดนะครับหญ้าอะไรก็เรียกหญ้าขุมบาง ก็ได้มาถึงวังเดียวผมว่าเลยนะครับวังเย้ยเนี่ย ไปชมปลอมๆกันว่าลึกขนาดไหนเดี๋ยวควักปลาไปก่อนนะปลาตั้ง ช่วยๆเล่ไปกัน มันต้องมีมั่งเลยมันต้องมีแบบ ต้องได้ตัวมั่งเลยครับ หลังบ้านอย่าดูโตนะ เห็นไว้เลยนะ นี่แต่หวานลอยจากตรงนี้เลย ขึ้นไปนี่ นู่นครับบรรยากาศนะครับเคกำเลยเนี่ยขี่ ตามมือผมนะครับ ซึ่งก็ลงมาเรื่อยๆเล่ตามวังนะครับ นี่กล้วยดังไหมนี่กล้วยดังไหม ไม่จ่ายไม่จ่าย โอเคโอเคเดี๋ยวเล่นมาร์กไม่ได้นะครับเดี๋ยวครับ น้ำก็เนี่ยครับเพื่อนๆ เกือบอกนะครับ เกือบถึงอก เดี๋ยวมาเล่นครับว่าตรงนี้มันจะลึกขนาดไหน โอเคบ้าน เกือกรุดไม่หยุดเลยจ่าลังกะ ได้เงินยูทูบกูถือเกือกไม่ตะกูดิ กู99 บาท มีไม้เบียร์เลยจัดช่วยกดไลค์กดแชร์ผมกันนะอย่าลืม เดี๋ยวกดติดตามให้กัน ให้ผมได้ถือเกือกสักทีนี่99 บาท จัดอานาดเลือเลย เวียดหน้าเวียดหน้า นี่ต่อคืนก็ต้องไปตัดยางแล้วอะ โอ้ เหี่ยวก็เจ็บแล้วนี่โอ้สารพัดเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวไปรอรุ่นพร้อมกัน ต่อเช้า ก็ตัดยางเสร็จเดี๋ยวมาเลย ประมาณสักตี 9ถ้าว่างตัดเสร็จ ตัดมันจะกี่ต้นนี่แต่ว่า มันช้าครับ ตัดเรื่อยหนังเรื่อย เจ้าคนนี้เมียนะครับโอเคครับ ไปเดินทางกลับบ้าน โอ้จ้าจ้าจ้า พอลงน้ำทันทีเจ็บเยียว ติดแล้วติดเนี้ย
ปาล์มลายเหล็กไง ลายเยอะแต่ว่ามันไม่ทุกกัน เขาอยู่ลงโครง
นูติดเลยอ่ะแต่ไม่รู้ปลายเลย ดูติดหลายตัวนะครับ ติดแล้วติดแล้ว ติดหญ้าแล้ว งานในปลายเลยจริงมันติด อ๋อปลาเลย โอ้โอ้โอ้ติดแล้วติดแล้วปลายตัวครับโอ้โห นั่น นี่ มันจะลังกะ ไล่ตัวไล่ตัวปากลง มาเล่ไม่ได้เนาะ
ให้ลงไป
น้ำลึกหรอ
เออ
น้องต้องอาบน้ำไหม
ไม่เอาโกน
ไล่ตัวนะครับ โอ้ มาติดไล่ตัว พลาดเลยพลาดเลย เดี๋ยวพายพ้นน้ำก่อนโอ้ฟานเลยเหมือนนึ สุดยอด ลุดขาอ้วนแล้วกูหลายวันนะไม่ลุด โอ้ เป็นลูเป็นลูเลย ไปเดี๋ยวไปเลยที
ในเดที่ในเลยที่
ปลาพี่ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกแม่ปลาไป เดี๋ยวไป เอาตามมาเลยครับตามมาเลย มาด้วยมาด้วย กี่ตัว รุดมังเลวนี่เจ๊ หนึ่ง มาเลยเก๋ๆ ที่แม่ปลารุดเร็วกัน หนึ่ง มันน่ะ1 2 3 4 5 6 7ตัวนะครับ เป็นลูฮะ7ตัวนี้ แม่ปลา1 2แม่ปลากี่ตัว1 2แม่ปลา2ตัวจริง3ตัวแม่ปลาลุดไปตัวนะครับไอ้เจ๊ ปลาดุกห้าปลาดุก4ตัว4ตัวนี่ก็เป็นลูก4ตัว5ตัวดู เดี๋ยวผมจะรีบไปทำปลา คือว่า พาไปแกงส้มไม่แกงส้มก็ทำปูกินด้วยดีวะ แกงเป็ด โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพบกับผมใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ว่าติดตามรับชมผมนะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับแค่ไปดักบอกไม้เป้ยลาว โอเคครับอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับอีกคลิปนึง